สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่น้าหลิบซุบซิบ 33 เรื่องราวแปลกๆในวงการมายากลโหเยอะแยะทีเดียวสำหรับวันนี้ แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าในวันที่ หก ที่น้าหลิบจัดเสวนานั้น ก็มีกลุ่มนักมายากลที่มาซอยโรงเรียนฟิลิปไม่ถูก ถามกันจังว่าซอยฟิลิปเป็นอย่างไร
นั่งนี้เอาฟองใส่มา
ใช่แล้วก็ย่าง
ดูสิเข้ามาใกล้ๆหน่อย สวัสดีครับ วันนี้น้าหลิบพานักมายากลชาวใต้นะครับ มาเลี้ยงฉลองขึ้นมาเที่ยว ที่กรุงเทพกันนะครับ โอ้โหนี่แต่ละคนท่านโรเล็ก นะครับนู่น นะครับนับลึกนับลึกนะครับคุณชัญญา โอ้โห มาที่หน้าแล้วก็นี่ จ็อกเกอร์ จากกระบี่นะฮะ
คณะทัวร์ทองแดงจากภาคใต้ บินลัดฟ้าโดยมีไกด์หนุ่มจากเชียงใหม่ มารอรับที่สนามบิน แต่ละคนก็พกเงินกันมาเพียบ หลังจากที่ทัวร์โรงเรียนฟิลิป ก็ออกช้อปปิ้งซื้อของร้านเสี่ยเปียวและร้านป่าโตแหม่ทั้งสองร้านยิ้มระรื่นแน่ช่วงนี้ครับเล่นของนอก ช้อปปิ้งซื้อของเล่นกลกันเพลินครับ เงินหมดเกลี้ยง ช่วงแพ็คของน้องชัญญาก็บ่นกับป๋าโลเล็ก บอกแล้วนี่ เวลาซื้อ ให้ดูดูหน่อยเห็นไหม ไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านแล้ว ต้องนั่งรถทัวร์อันแน่ นั่งรถทัวร์เสร็จขากลับ ยังต้องแวะเยี่ยมท่านนฤทธิ์ เจ้าพ่อ ชะอำท่านนฤทธิ์ก็ดีใจครับ เพราะว่ากลุ่มทองแดงเหมือนกัน โอ้ต้อนรับเป็นอย่างดี อีตอนกลับครับท่านนฤทธิ์ก็ใจปั้ม เหมารถกระบะสองคันขนสัมภาระไปส่งถึงปากทางถนนเพชรเกษม แล้วก็โบกรถสิบล้อให้เหล่าทองแดงกลับหาดใหญ่กันเอาเอง ตัวใกล้ตัวมันแล้วโว้ย
ตกลง
สวัสดีครับ
ตกลงจอด
โอ้มีแอบถ่ายแล้ว
จอดได้ไหมตกลง
เอากล้อง
ว่าหน่อย ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่ากลางคืนนอนไม่หลับเหรอ เพราะว่าโชว์ทุกวันทุกคืนทุกคืนนอนไม่หลับเหรอ
อ๋อครับ
เออ
โชว์โชว์อะไร
โชว์ทุกคืนไงแล้วตอนนี้ปิด
อ๋อ
นอนไม่หลับเหรอ
ตอนนี้นอนนอนไม่หลับเพราะ ค่าฐานราก
ใช่
มันเป็นยังไงนี่ลงฐานรากไป
เห็นตัวเลข
ก็เนี่ยวันนี้ที่มาก็ตั้งใจจะมายืมเงินพี่
แล้วเนี่ย เวรกรรม
ครับ
ตกลงเปิดตรงไหนเนี่ยเปิดตรงไหน
ก็ใกล้ๆบิ๊กซี
เมื่อไหร่
พยายามจะให้ทันก่อนสิ้นปี
ในปีนี้
นะฮะแต่ไม่รู้จะทันไหม <laughs> ต้องต้องตังค์ด้วยฮะ
อยู่ที่วันนี้นะ
นะฮะอยู่ที่วันนี้ฮะวันนี้เพราะวันนี้มายืมตังค์
วันนี้ก็ ได้หลายคนนะ
เราระดมทุน
เตรียมซองกฐินมาด้วย
ครับก็คุณทักซิโดก็ จะเปิดโรงละครอีกครั้งหนึ่งนะครับ แฟนๆมายากลก็คงให้กำลังใจ กันนะครับเคยดูน้าหลิบซุบซิบบ้างไหม
อ๋อดูฮะเนี่ยฮะเก้าอี้ตัวนี้จำได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้ว
ไม่ช็อตไม่ช็อต รู้สึกเป็นไงกับน้าหลิบซุบซิบครับ
แล้วก็นั่ง ก็ดีฮะทำให้รู้สึก ทราบข่าวของวงการแล้วก็ เหมือนโดนหลอกมาถ่ายด้วย
รู้สึกว่าน้าหลิบแซวคุณบ่อยนะช่วงหลังเนี่ย
เอาละครับ
แซวคุณบ่อยเลยนะ
ช่วงนี้น้าหลิบจะพาไปดูคลิปเสวนาย่อยของกลุ่มนักมายากลในวันที่ หก พย สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ต้องบอกว่าขอชื่นชมทุกๆท่านเลยครับ ที่มีความรับผิดชอบสูงมาก เวลาในการมา ทุกคนมาก่อนเวลากันหมด น่ารักจริงๆ ไปดูครับ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆคนที่มาในวันนี้นะครับ และวันนี้นะครับอาจารย์ชาลีก็ได้ให้เกียรตินะครับ หยุดงานนะครับ โดยไม่บอกทางชมรมด้วย อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ
หยุดโรงเรียนอีก
นี่หยุดโรงเรียนมาเลยนะครับนะครับก็ให้เกียรติมาบรรยายเสริม
มาจากอุดรอีกอะ
นี่บินจากอุดรเรียนนู่นมาจากเชียงใหม่โอ้โหนะครับปรเมศนี่
ตีรถมาเลย พัทยาอีก
พัทยา
พัทยา นู่นมานู่นเลยรังสิต
โอ้โห
นี่จาก
ชลบุรีครับ
ชลบุรีโอ้โห นี่
ดินแดงครับ
ไกล นี่พระโขนงแม่นาคพระโขนงนะครับมาวันนี้ก็ขอบคุณคุณเบนนะครับ
พระโขนงเลย
ไม่คิดค่าตัวแล้วนะเพราะว่า
ใช่นี่
ให้เครดิตให้เครดิตนะครับ
เขามีงานที่ฮ่องกง
มีงานที่ฮ่องกง
ตีด่วนมาที่นี่
ถ่ายภาพภาพนูดก็ไม่ยอมไป นะครับ ก็นะครับอาจารย์ชลีก็ได้ให้เกียรติมาบรรยายเสริมนะครับเพิ่มเติมจุดต่างๆนะครับ ก็ผมคิดว่าทุกคนอยากจะรู้แล้วว่ามันเป็นอะไรที่ทำไมต้องอยากให้ดูกันนะครับอยากจะแชร์ ความรู้เหล่านี้ให้กับทุกๆท่านนะครับเรียนเชิญอาจารย์ชาลีครับ
ครับขอบคุณครับ นะฮะก็อย่างที่อาจารย์ฟิลิป <coughs> ให้รู้แล้วนะครับว่า วันนี้เนี่ยเราไม่เรียกว่าการอบรมไม่เรียกการเลคเชอร์ไม่เรียกอะไรทั้งนั้นเรียกว่ามาพบปะพูดคุยสนุกสนุกกันนะครับแล้วทำไมถึงเรียกแค่ไม่กี่คนตรงนี้ เพราะเนื่องด้วยสภาพของสถานที่มันจำกัดนะเราอยากจะเรียกมาเป็นร้อยคนก็ได้แต่สถานที่มันมันไม่ให้นะฮะไม่ให้ และอย่างเราก็ถือว่าตรงนี้เป็นเรื่องของการมาพบปะพูดคุยแลกแลกเปลี่ยนกันมากกว่าที่อาจารย์ฟิลิปบอกว่า <coughs> ได้ ดี วี ดี แผ่นนี้มาเนี่ย จริงๆแล้ว ดี วี ดี แผ่นนี้เนี่ยเอามาเพื่อเป็นตัวประกอบเท่านั้นเอง เนื้อหาในวันนี้ที่เราจะคุยกันไม่ใช่ผมคุยให้ฟังนะเนื้อหาที่เราจะคุยกันก็คือว่า ตอนนี้ที่เราเราติดปัญหามากๆก็คือว่า เราจะทำโชว์หนึ่งโชว์เนี่ยเอาตีสักว่าสิบนาทีแล้วกันนะสิบนาที มันต้องเริ่มยังไง มันมีวิธีคิดคิดยังไงมันถึงจะทำโชว์ตรงนั้นออกมาได้ และไอ้โชว์ส่วนประกอบหลายๆอย่างเนี่ยที่มันจะอยู่ในสิบนาทีตรงนั้นเนี่ย มันควรจะมีองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างอยู่ในสิบนาทีตรงนั้นมันมีวิธีคิดยังไง วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกัน
ในช่วงแรกของการเสวนา แหมทุกคนกระตือรือร้นกันมากโอ้โหทั้งจดทั้งฟังแหมหน้าตาตั้งอกตั้งใจ แต่พอผ่านไปสัก ยี่สิบนาที แหม นิวเวฟส่ออาการคนแรก ปากเริ่มห้อย หนังตาเริ่มหย่อนแล้วครับติดตามด้วยคุณทักซิโดโน่นดูดูว้าว ปรเมศก็ไม่ใช่ย่อยนะครับดูดูดูแม่ ส่วนไอ้แถวหน้านี่นะครับรักษาฟอร์มไม่กล้าหลับทั้งที่ง่วงเหมือนกันเจ้ย แต่ยังไงนั่นอีกก็ยังงงครับว่าทักซิโด หลับหลับตื่นตื่น แต่สามารถ สรุปบทความที่อาจารย์ชาลีให้เป็นการบ้าน แม่เขียนมาได้ทุกเม็ดทุกคำพูดของอาจารย์ชาลีเฮ้ยหลิบละงง อยากจะบอกให้รู้ว่าช่วงนี้ว่าน้าหลิบก็มีเรื่องกลุ้มใจมาก กลุ้มใจเรื่องลูกสาวคนเล็กแอบไปมีเอาไว้อีกคนนึง ตอนนี้อายุเริ่มที่จะย่างเข้าโรงเรียนอนุบาล น้าหลิบก็พาไปฝากอนุบาล โรงเรียนวัดท่าทองอินเตอร์เนชั่นแนล แม่ กว่าจะไปโรงเรียนได้นะครับ ต้องคอยดูแลโอ้ยโอโอกันอยู่เป็นชั่วโมงทุกเช้าเลยเห็นแล้วกลุ้มครับอุ้ย
อืม
ถ้าผมจะจะเรียกน้าหลิบซุบซิบว่าอะไรมันก็เป็น gossip มันก็เป็นอะไร เป็นมุมของคนอื่นที่เราไม่รู้แต่น้าหลิบเขารู้และน้าหลิบเขาเอามาบอกเราด้วยสไตล์ของน้าหลิบเอง
อ๋อ
น้าหลิบเขามองเรื่องนี้ยังไงน้าหลิบเขาก็จะมีมุมในการถ่ายทอดออกมา
อ๋อ
ที่ในเป็นแบบของน้าหลิบ
อืม
น้าหลิบซุบซิบคือหนังสือพิมพ์ของวงการมายากล
โอ้โหขนาดนั้นเชียวเหรอครับน้าหลิบซุบซิบมันหนังสือพิมพ์ของวงการมายากลโอ้นี่เบนนะครับนี่ทนายความส่วนตัวของน้าหลิบที่น้าหลิบพูดถึงบ่อยๆคนนี้นะครับนะฮะ
เหมือนกันฮะ
ทิวลิปนี่ก็ทิวลิปนะครับโอ้
อ่า ใช้ชื่อเดียวกันฮะ
นี่ก็ชื่อเดียวกันพ่อทั้งลูก
อ่า
นี่ก็ อนาคตของเมืองไทยเลยนะครับบอกตรงว่าน้าหลิบชอบ
อ่า
ชอบการแสดงของหนูมากเลยชอบความรู้สึกสีหน้าแววตานี้
ขอบคุณมากเลยครับ อืม
ชื่นชมทุกครั้งเคยอาจจะไม่เคยเห็นนะแต่ว่าผมจะแอบชื่นชมพูดน้าหลิบทุกครั้งครับบอกว่าชอบชื่นชม
ครับ ต้องขอคำแนะนำจาก พี่ฟิลิป
ได้เลย
นะ
ไม่มีปัญหา เคยดูน้าหลิบซุบซิบบ้างไหม
ดูบ่อย
เหรอ
แต่ก็ไม่ทุกตอน
ก็ว่างไหนก็ดู
นะฮะ
นะครับมีความ
ก็ตสนุกตลก
สนุกตลกใช่ไหมครับอ่าฮะฮาขำๆเคยดูน้าหลิบซุบซิบไหม
อ่า สนุกดีครับ
ดูครับดูบ่อยครับ
ดูแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไง
อ๋อรู้สึกรู้สึกว่า เป็นคนที่หาข้อมูลได้ลึกซึ้งดี <laughs> รู้เรื่องชาวบ้านหมดทุกเรื่องเลยครับ <laughs> ไม่รู้มาจากไหนครับ
ล้วงลึกเหรอล้วงลึกเหรอ
รู้ก็ชอบทุกตอนนะโดยเฉพาะชอบตอนที่ชอบแซวคนเนี่ยครับเนี่ยชอบชอบเป็นพิเศษเลยครับ
อ๋อ
นะครับชอบเอาคนอื่นมาแซวเล่นนะครับ
ถูกแซวบ่อย
<laughs> ใช่ครับ จริงมันไม่ใช่ครับ คือ คือการที่เราได้ความรู้มาเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะสร้างของหรือสร้างงานได้อีกเยอะมากมาย ของมันจะอาจจะได้ชิ้นเดียว แต่ถ้าเราได้ความรู้มาเนี่ยมันจะแตกยอดเป็น ร้อยชิ้นพันชิ้น ได้แนวคิดได้รูปแบบการแสดงที่ หลากหลายมากขึ้น ซึ่งมันมีค่ามาก
นี่พระนฤทธิ์เจ้าพ่อ ชามเลี้ยงใหญ่ครับแม่
อ๋อแล้วก็กาบาทเดี๋ยวไปมากินข้าวก่อน
ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ร้อน
ครับไก่บางส่วนเก็บไว้แค่นี้บางส่วนเก็บไว้อีกทีน้ำท่วม ว่าเสร็จพ่อเราให้ครับ
เดี๋ยวเป็นเวทีมี
มันมันไม่ขึ้นกับลงนี่นฤทธิ์เป็นไกด์จำเป็นนะครับจะพาแขกมาค่าเอาค่าคอมมิชชั่นที่ เปิดใหม่
เออผมคิดว่าทองแดง ตัวจริงคนนี้นะครับไม่ใช่ผมนะครับ
แต่ว่าในใจได้สิได้สิ ต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุ
เดี๋ยวเป็นครูอ่ะ
ที่ว่าคนพอเราเพี้ยงไปก็เพี้ยงไปนะ
ก็ขอบคุณคุณนฤทธิ์มากครับวันนี้ที่ ด้วยความยินดีครับ พาพี่ฟิลิปเที่ยวตลอนทัวร์ชะอำ
มันจะมีอยู่ สองประเภทที่มันก้ำกึ่งกันมากเลยว่า manipulation หรือ general magic สมมุติเราจะมาพูดถึงเรื่องของ general magic เนี่ยมันก็ general มันพูดอยู่แล้วว่ากลทั่วๆไปกลหลากหลายนั่นหมายถึงว่าในหนึ่งการแสดงของคุณเนี่ยมันจะต้องมีความหลากหลายของหลายๆกล อุปกรณ์หลากหลายตรงนี้คุณลง general ไป แต่ถ้าเป็น manipulation เนี่ยดูตรงที่ว่า คุณใช้ความสามารถของมือได้มากน้อยแค่ไหน manipulate ก็คือ การทำด้วยมนุษย์การทำให้เกิดผลด้วยมนุษย์ ความหมายก็คือว่าแทบจะใช้อุปกรณ์น้อยมากทุกอย่างเป็นคนทำมนุษย์เป็นคนทำ manipulation นะฮะ ฟิลิปขอเสียงปรบมือครับ
นักวิชาการไทยเขากล่าวไว้ว่า อาหารว่างของเด็กไทยไร้คุณค่า เลิก เลิก แต่ถ้าคุณไม่เลิก ปิด ถ้าเด็กไทยไม่เลิก อาหารว่างที่ไร้คุณค่าจะเป็นแบบนี้ปะ เลิกเลิกเลิกอยากจะอ้วนแบบนี้ไหม